สวัสดีค่ะ 21 วันเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบรนด์พิชิตความร่ำรวย วันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วค่ะแล้วนะคะในการที่เราเรียนรู้เรื่องของการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบรนด์ วันนี้จะเป็นเนื้อหาที่เข้มข้นมากขึ้น เราจะเรียนรู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดค่ะ เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเราให้เป็นแบรนด์ได้เร็วที่สุด กฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาจะทำงานรอบๆตัวเราตลอดเวลา คุณรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง แต่คุณก็ดึงดูดเรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ เข้ามาในชีวิตของคุณตลอดเวลา ตามที่คุณเลือกและไม่ได้เลือก เรามองสิ่งไหนเราคือสิ่งนั้นค่ะ ถ้าเราบอกกับตัวเราว่าเราทำได้ เราก็จะหาวิธีทางที่จะทำมันให้สำเร็จได้ในที่สุด ไม่ว่าเราจะคิดอะไรมันถูกต้องเสมอ แต่ถ้าเราเลือกว่ามันจะทำไม่สำเร็จ AI ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยก็จะหาหนทาง และวิธีการเลือกที่จะทำให้เราไม่สำเร็จตามที่เราได้เลือกไว้ตั้งแต่แรก มันไม่สำคัญนะคะว่าณปัจจุบันของคุณเนี่ยคุณจะยากดีมีจน คุณจะเป็นหนี้เป็นสินเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าคุณอยากจะทำตัวคุณเนี่ยให้เป็นแบรนด์ ถ้าคุณอยากจะทำตัวคุณให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จ อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ สิ่งที่คุณจะต้องทำและคิดก็คือคุณจะต้องมองให้เห็นภาพว่า เราต้องการอะไร เราปรารถนาอะไร เราต้องการมีชีวิตแบบไหน เราจะต้องไม่มองเห็นภาพว่าเราจน เราจะต้องไม่วางภาพณปัจจุบันที่เราเป็นณตอนนี้ แต่เราจะต้องมองให้เห็นภาพว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ชีวิตที่เราต้องการจริงๆ มันเป็นแบบไหน เราจะต้องเห็นภาพว่าเรามีชีวิตแบบนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะอะไร เมื่อเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ย AI ที่อยู่ในตัวเราเนี่ย เขาก็จะค้นหาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายนอกทั้งหมด ให้เราไปเป็นมหาเศรษฐี ไปเป็นแบรนด์ ไปสร้างความร่ำรวยตามที่เราจินตนาการไว้ เมื่อคุณโฟกัสสิ่งใด คุณจะได้สิ่งนั้นค่ะ คุณต้องเลือกเป้าหมายที่คุณต้องการจริงๆ คุณต้องเลือกเป้าหมายที่คุณต้องการจริงๆเท่านั้น แล้วคุณก็มองหามันค่ะ เมื่อคุณให้ระบบ AI ในตัวของคุณเนี่ยทำงานร่วมกับกฎแรงดึงดูดเนี่ย สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการ มันจะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว บางคนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะลุกขึ้นมาสร้างแบรนด์เหมือนที่ครูดานิบอก แต่ตอนนี้จนไม่มีเงิน มีภาระหนี้สินเยอะ ตอนนี้ต้องโฟกัสทำงานทุกวัน เพราะไม่มีเงินใช้เงินมีน้อย เมื่อคุณบอกกับตัวเองแบบนี้ ระบบสมองของคุณ ระบบ AI ที่อยู่ในตัวของคุณโดยอัตโนมัติเนี่ย มันจะทำงานทันทีค่ะ คุณจะมองหาแต่ หลักฐานว่า คนนั้นก็จน คนนี้ก็จน คนนั้นก็เหนื่อย คนนี้ก็เหนื่อยในการทำงานหาเงิน ก็ฉันจนเหมือนเขาเนี่ย ก็ฉันจนเหมือนคนนั้นน่ะ เมื่อก็ฉันจนเหมือนคนนี้ ฉันต้องทำงานเหนื่อยยากลำบากเหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้ ฉันจึงไม่มีเวลาที่จะลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้ประสบความสำเร็จ ฉันจึงไม่มีเวลาที่จะลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์เหมือนที่ครูดานิบอก จริงๆอยากจะทำ จริงๆอยากจะสร้างแบรนด์ แต่ฉันมีภาระหนี้สินงานต้องทำเงินต้องหา ฉันจะเอาเวลาที่ไหนไปสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ ถ้าคุณบอกกับตัวเองแบบนี้ คุณจะไม่สามารถสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ได้หรือประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยได้ตลอดเวลาเลย เพราะ คุณเลือกที่จะเป็นเช่นนั้นไงคะ คุณเลือกที่จะไม่ประสบความสำเร็จ คุณเลือกที่จะไม่เป็นแบรนด์ คุณเลือกที่จะทำงานเหน็ดเหนื่อยในทุกๆวันเพื่อหาเงิน แล้วคุณจะมาบ่นอะไร การที่คุณไปโฟกัสสิ่งนั้น คุณก็จะเจอแต่เรื่องราว ที่ทำให้คุณ รู้ที่ทำคุณก็จะเจอเรื่องราวที่ทำให้มันที่มันเป็นหลักฐานว่าคุณคิดถูกแล้วนะ คุณเชื่อแบบนี้มันใช่แล้วนะ ชีวิตคุณก็จะไปเป็นแบบนั้นน่ะ เพราะคุณเลือกที่จะโฟกัสสิ่งนั้นไงคะ คุณเป็นคนตัดสินใจเลือกสิ่งนั้นไปแล้ว เช่น คุณอยากเป็นแบรนด์มากเท่าไหร่ แล้วคุณโฟกัสกับมัน คุณก็ยิ่งได้สิ่งนั้น คุณก็จะยิ่งได้เป็นแบรนด์ เร็วขึ้นมากเท่านั้น หรือ มีรถเบนซ์ป้ายแดงกับรถเบนซ์ป้ายธรรมดา เมื่อคุณโฟกัส เห็นแต่รถเบนซ์ป้ายแดง คุณก็จะมองหาแต่รถเบนซ์ป้ายแดงเท่านั้น คำถามก็คือ คุณเห็นรถเบนซ์ป้ายแดงกี่คันคะ คุณเห็นรถเบนซ์ป้ายธรรมดากี่คันคะ ถ้าครูดานิถามว่าคุณเห็นรถเบนซ์ป้ายธรรมดากี่คันคะ คุณจะตอบครูดานิไม่ได้ เพราะคุณไม่ได้มองหามัน คุณไม่ได้โฟกัสมัน ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าครูดานิบอกว่าคุณเห็นรถเบนซ์ป้ายแดงกี่คันคะ คุณจะตอบได้ทันทีเลยว่า อุ๊ย เห็นเยอะเลยค่ะครู หนูนับมันค่ะ 20 คัน 30 คันเนี่ยมันผ่านมาเข้ามาในสายตาหนูตลอดเวลาเลย นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณเลือกที่จะโฟกัสมองเห็นแต่รถเบนซ์ป้ายแดงไงคะ เช่นเดียวกันชีวิตคุณเหมือนกัน ถ้าชีวิตของคุณเลือกที่จะโฟกัสไปทางไหน คุณจะเห็นสิ่งนั้น คุณลองเลือกดูนะคะ คุณอยากจะร่ำรวยประสบความสำเร็จลุกขึ้นมาเป็นแบรนด์ หรือคุณอยากจะเหนื่อยยากลำบากเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน ต้องหาเงินโหยต้องเสียเหงื่อ หาเงินน้ำพักน้ำแรงฝ่าจะได้ 300 500 คุณจะต้องทำงาน 3 งาน 4 งานทำ OT คุณถึงจะได้เงิน 500 บาท อยู่ที่คุณเลือกค่ะ อยู่ที่คุณโฟกัสค่ะ ว่าคุณจะโฟกัสเส้นทางชีวิตของคุณแบบไหน คุณจะเลือกเส้นทางชีวิตของคุณแบบไหน ตัวคุณเท่านั้นเป็นคนเลือก เมื่อคุณตัดสินใจเลือกแล้วเนี่ย AI ในตัวคุณ กฎแรงดึงดูดที่อยู่ในตัวคุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนาตามที่คุณเลือกมาให้คุณค่ะ มันเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับชีวิตของเราคะ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา การที่คุณตัดสินใจเลือกเนี่ยมันคือพลังของการตัดสินใจของเราค่ะ คุณรู้ไหมคะ พลังในการตัดสินใจของเรามันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เพราะเมื่อคุณเลือกตัดสินใจที่จะเลือกอะไรแล้วเนี่ย คุณจะโฟกัสไปในสิ่งนั้น ในใจคุณจะคิดตลอดเวลาว่าฉันต้องทำแบบนี้ ฉันต้องทำแบบนี้ ฉันต้องทำแบบนี้ เพื่อที่จะได้สำเร็จได้ตามที่ฉันต้องการ ก็เหมือนที่ครูดานิบอกอะในการที่คุณมองเห็นรถเบนซ์ป้ายแดงกับรถเบนซ์ป้ายธรรมดา คุณมีพลังในการมองเห็นไง มันก็เหมือนกับคุณมีพลังในการเลือก คุณจะต้องเลือกเป้าหมายที่คมชัดเท่านั้นค่ะ เมื่อเราเลือกเป้าหมายที่คมชัด เราก็จะมองหามันเพื่อให้ระบบอัตโนมัติของกฎแรงดึงดูดเนี่ยทำงานร่วมกันกับชีวิตของเรา ครูดานี้นะคะมี AI อัตโนมัติในตัวเองตลอดเวลา ครูดานี้เนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะลุกขึ้นมาช่วยเหลือผู้คนที่ขายของไม่ได้ขายของไม่ดี มีปัญหายอดขายตก แล้วบ่นกับตัวเองว่าทำสบู่มาแล้วทำครีมมาแล้วหนูขายไม่ได้เลย ครูดานี้เลยมีเป้าหมายกับตัวเองว่าอยากจะลุกขึ้นมาสอนให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ เพราะการที่เราจะขายของได้ขายของดีในสมัยเนี้ยมันไม่ใช่การยิงแอดโฆษณาแล้วค่ะ มันไม่ใช่การที่คุณจะไปโพสต์ขาย หรือไม่ใช่การที่คุณจะไป พูดขายธรรมดาแล้วมันไม่ใช่แล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อให้ยอดขายคุณเติบโตก็คือ คุณจะต้องลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ค่ะ เพราะเมื่อคุณลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์เนี่ย คุณจะขายอะไรก็ได้ คุณจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ ดังนั้นนะคะ ครูดานิจึงมองหาแต่คนที่เขา ประสบความสำเร็จ สร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์จนประสบความสำเร็จ แล้วครูดานิก็ทำตัวเองให้เป็นคนแบบนั้น นี่คือพลังของการโฟกัส นี่คือเป้าหมายที่ครูดานิตั้งไว้ จึงอยากลุกขึ้นมาสอนให้ทุกคน ลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ หลักการการทำงานของครูดานิเนี่ย ครูดานิมองว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมั่งคั่งเหลือเฟือ มันมีน่านน้ำของใครของมัน เราไม่ต้องไปกลัวค่ะว่าเราจะไปทับน่านน้ำของคนอื่น เราไม่ต้องกลัวค่ะว่าเราจะไปทับพื้นที่ของคนอื่น เราไม่ต้องกลัว เพราะ โลกใบนี้มันมั่งคั่งเหลือเฟือ มันมีเศรษฐีมากมายค่ะ ที่เขามั่งคั่งเหลือเฟือ ตอนที่ครูดานิอัดคลิปอยู่เนี่ย มันก็มีเงินเข้ามาหลายล้านบาทในบัญชี พอเรามองแบบนี้เราก็จะโฟกัสแบบนี้ค่ะ เราจะมองเห็นแต่คนที่เขามีชีวิตดีๆมีชีวิตที่มีความสุข เมื่อข้อมูลอะไรที่มันมีประโยชน์กับเรา มันทำให้ชีวิตของเรา มุ่งไปที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ให้มันสำเร็จได้เร็วขึ้น เราจะมองหาและศึกษาข้อมูลแบบนั้น แต่ถ้าเผื่อเราตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าฉันอยากจะสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ ฉันอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมั่งคั่ง อยากจะร่ำรวย แต่คุณไปโฟกัสมองเห็นแต่โพสต์ที่ลำพึงลำพัน โพสต์ด่ากัน โพสต์เศร้า เสียใจ ไม่มีเงินใช้ อดมื้อกินมื้อ คุณมองเห็นแต่ความขาดแคลนอะ คุณความขาดแคลน ความโศกเศร้าเสียใจ มันก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณอะ เพราะอะไร เพราะคุณไปโฟกัสมันอะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมั่งคั่ง อยากจะร่ำรวย คุณจะต้องปัดเรื่องราวที่มันโศกเศร้าเสียใจ เรื่องราวที่มันไม่เกี่ยวกับเป้าหมายของคุณออกจากชีวิตให้หมดค่ะ เวลาที่คุณอยากหมดหนี้หมดสิน แต่คุณไปดูชีวิตของคนอื่นที่ขาดแคลนโศกเศร้าไม่มีเงิน ชีวิตคุณก็ได้แบบนั้นน่ะ มันเสียเวลาถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคุณจะต้องเริ่มตระหนักได้แล้วนะคะว่าคุณต้องการมีชีวิตแบบไหน คุณต้องการมีชีวิตแบบไหนให้คุณโฟกัสสิ่งนั้น และมองเห็นแต่สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น จงมองหาแต่สิ่งที่คุณ มั่งคั่งเหลือเฟือ จงมองหาแต่สิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุข จงมองหาแต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในด้านดีเท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่บอกกับตัวเองว่านะคะสำหรับใครที่บอกกับตัวเองว่าฉันไม่เอาอีกแล้วชีวิตแบบนี้ครูดานิเป็นคนหนึ่งค่ะตอนที่เริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตน่ะครูดานิบอกกับตัวเองเลยค่ะว่าฉันไม่เอาอีกแล้วชีวิตแบบนี้ฉันไม่เอาอีกแล้วชีวิตแบบนี้ แล้วครูดานิก็เริ่มโฟกัสหาทุกวิถีทางที่จะทำให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิตไปทำงานอย่างมีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสำหรับใครที่อยากจะ ทำแบบครูดานิ และบอกกับตัวเองว่าฉันไม่เอาอีกแล้วชีวิตแบบนี้ ฉันต้องการมีความสุขในงานที่ทำฉันอยากทำสิ่งที่ฉันรักฉันอยากมีความสุขในการใช้ชีวิตเหมือนครูดานิ ตอนนี้นะคะครูดานิเนี่ยได้เปิดโปรแกรม East Banda Me ขึ้นมาโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมสอนสดสอนแบบเจอตัว สอนแบบจับมือทำให้ทุกคนลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ เมื่อคุณได้เรียนโปรแกรมนี้คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาลเลยเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณทั้ง6ด้านเลยด้านการงานด้านการเงินด้านความรักด้านความสุขด้านสุขภาพและด้านการแบ่งปัน ครบทั้ง 6 ด้านเลย และถ้าคุณเรียนรู้จริง ไม่เอาแค่รู้จัก ไม่เอาแค่เผินๆ แต่คุณรู้จริงและลงมือทำตามที่ครูดานิสอนในโปรแกรม East Banda Me คุณไม่ต้องรอหรอกค่ะว่ามันจะเข้ามาหาคุณทีละ 6 ด้าน คุณจะประสบความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณทีเดียว 6 ด้านเลย ครูดานิการันตีค่ะ ถ้าคุณมองหาคุณจะมองเห็น ถ้าคุณตัดสินใจว่าจากนี้ไปฉันจะอนุญาตตัวเองให้มั่งคั่งร่ำรวย ฉันจะมีความสุขทั้ง 6 ด้านของชีวิต สมัครคอร์ส Eat Banda Me ค่ะ เพราะชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเหมือนที่ชีวิตครูดานิเปลี่ยน ครูดานิบอกกับตัวเองว่าฉันไม่เอาอีกแล้ว ชีวิตแบบนี้ ถ้าวันนี้คุณไม่คมชัดกับเป้าหมายของคุณ คุณไม่เลือกเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตของคุณ คุณก็จะถูกดึงทุกพลังงานที่อยู่รอบตัวคุณ ถ้าคุณอยากจะมีคนสนับสนุนคุณ แต่คุณยังคบเพื่อนขี้นินทาคบเพื่อนที่ไร้สาระไปวันๆ นั่นแปลว่าคุณเลือกโฟกัสแบบนั้นค่ะ คุณรู้ไหมคะ คนที่เขานินทาคนอื่นได้ เขาก็สามารถนินทาคุณได้เช่นเดียวกัน มันเป็นเรื่องเสียเวลา มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สิ่งที่คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ สิ่งที่คุณจะสามารถลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้ การที่คุณบอกกับตัวเองว่าฉันขายไม่ได้ ฉันขายไม่ดี ไม่มีคนซื้อเลย ไม่มีคนซื้อเลย ขายได้น้อยยอดตก สิ่งเหล่านี้มันเป็นผลกระทบจากการที่คุณไม่ชัดเจนกับเป้าหมายของคุณค่ะ มันเป็นผลกระทบจากการที่คุณไม่คมชัดในเป้าหมายของคุณค่ะ มันเป็นปลายเหตุ สิ่งที่คุณจะต้องแก้จริงๆก็คือต้นเหตุ คุณจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยน ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวคุณใหม่อ่ะ เปลี่ยนตัวคุณให้เป็นแบรนด์ พอคุณเป็นแบรนด์แล้วเนี่ยคุณจะขายอะไรก็ได้ คุณจะคิดราคาเท่าไหร่ก็ได้ จริงๆนะคะ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณต้องเลือกมองเห็นแต่คนที่คุณประสบความสำเร็จเท่านั้น คุณจึงจะประสบความสำเร็จได้เร็ว มันอยู่ที่คุณแล้วค่ะ ถ้าคุณเลือกแล้ว คุณตัดสินใจแล้ว จงลงมือทำค่ะ อย่าหยุด อย่าหยุดค่ะ เพราะนี่คือกฎแรงดึงดูด เดี๋ยวมันก็มา ถ้าคุณพิสูจน์กับตัวเอง ถ้าคุณได้พิสูจน์ตัวเองว่าฉันเอาจริง ฉันต้องการจริงๆนะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะกฎแรงดึงดูดเขาทำงานอยู่ตลอดเวลารอบๆตัวคุณค่ะ บางคนนะคะ ขายสบู่ได้ 2,000 บาท happy แล้ว อุ้ยฉัน happy วันนี้ขายได้ 2,000 อุ้ยดีใจ อุ้ยดีใจแบบว่าประมาณประหนึ่งว่าขายได้ 2 ล้าน แปลว่าวันนั้นคุณโฟกัสแค่ 2,000 ค่ะ ทำไมคุณไม่โฟกัสให้มันเยอะๆล่ะคะ ตัดสินใจไปเลย ปีนี้ฉันจะได้ 10 ล้านบาท ตัดสินใจไปเลย ตัดสินใจไปเลยแล้วมองหาไปเลยว่าฉันมีแต่คนเจ้าใหญ่ๆเข้ามาซื้อสินค้าของฉัน ฉันมีแต่คนที่กระเป๋าหนักๆรวยๆเข้ามาซื้อสินค้าของฉัน มีแต่คนที่มีเงินเยอะแยะมากมายเข้ามาซื้อสินค้าของฉัน ตัดสินใจไปเลยและมองหาแต่ลูกค้าแบบนี้ค่ะ ให้คุณใช้พลังโฟกัสสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ คุณอยากได้อะไรโฟกัสมัน อะไรที่ไม่ใช่เป้าหมายของคุณ ตัดมันออกไปให้หมดจากชีวิต ไม่ต้องไปรู้สึกกับมัน ไม่ต้องไปรู้สึก ร่วมกับมันน่ะ อะไรที่คุณเห็นที่มันไม่ใช่สไลด์มันผ่านไปเลยค่ะ สไลด์มันผ่านอย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจ มันไม่ใช่เป้าหมายของฉัน อย่าเอาพลังโฟกัสของเราที่มันดีมากที่มันฟูมาก คุณอยากได้อะไรคุณจะต้องโฟกัสสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น อย่าไปนั่งดูคนที่เขาเป็นหนี้ อย่าไปนั่งดูคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณจะต้องดูคือ คุณจะต้องดูคนที่เขาประสบความสำเร็จเท่านั้น คุณจะต้องสร้างคลื่นแรงสั่นสะเทือน ที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้า ที่ทำให้ชีวิตของเราก้าวไปข้างหน้าและประสบความสำเร็จได้เร็ว ให้คุณมองเห็นภาพค่ะ คุณอยากจะประสบความสำเร็จแบบไหน คุณก็หาหลักฐานแบบนั้นมา support ความเชื่อของคุณค่ะ เพราะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จเหมือนเขาได้ คุณจะลงมือทำให้สอดคล้องกับความเชื่อนั้น นี่เป็นกฎแรงดึงดูด มันเป็นเครื่องทุ่นแรงให้กับคุณค่ะ ถ้าเราเห็นอะไรที่เราไม่ชอบ อะไรที่มันใช่ อะไรที่มันให้พลังเนี่ย ถ้าคุณเห็นอะไรที่คุณ ชอบที่ใช่ที่ให้พลังกับคุณ ให้คุณ say yes กับมันโอ้ใช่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  yes yes ดีใจด้วย รู้สึกมีความสุขไปกับมันเลย ปานประหนึ่งว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา ปานประหนึ่งว่าสิ่งนั้นเราได้รับมันมาแล้วอะ ถ้าสิ่งที่เราเห็น คุณไม่ชอบ คุณก็ปัดผ่านมันไป อย่าไปสนใจแค่นั้นเอง ตัดปัญหาและอุปสรรคที่ทำให้ชีวิตของคุณไม่ประสบความสำเร็จออกไปให้หมด เช่น ฉันทำไม่ได้ โอ๊ยแพงจัง ตอนนี้ฉันไม่มีเงินซื้อ เดี๋ยวรอสิ้นเดือนนะ ก็รอไปเถอะค่ะ เพราะสิ้นเดือนของคุณไม่มีจริงค่ะ นะคะ สิ้นเดือนของคุณไม่มีจริง คุณก็จะรอต่อไปค่ะ ถ้าอยากมียอดขายเยอะๆ แล้วให้คน ถ้าคุณอยากจะมียอดขายเยอะๆ ถ้าคุณอยากจะขายดิบขายดี คุณจะต้องไปเห็นคนที่เขาขายดิบขายดี แล้วคุณก็แสดงความรู้สึกว่า เฮ้ย มันว้าวจังเลย มันชอบจังเลย ฉันขายดีแบบนี้แน่นอน คุณจะต้องใส่อารมณ์แบบนี้เข้าไป ถ้าคุณไปสั่นสะเทือนกับสิ่งที่คุณไม่ชอบ คุณไปให้ค่ากับสิ่งที่คุณไม่ชอบ คุณก็จะมองเห็นแต่สิ่งที่คุณไม่ชอบเรื่อยไป สุดท้ายคุณก็เชื่อแบบนั้นว่าคุณเป็นคนแบบนั้นจริงๆ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ขายของก็ไม่ได้ วันนี้เราจะได้เข้าใจเรื่องของการโฟกัสนะคะ เข้าใจเรื่องของการเลือกตัดสินใจ เข้าใจการที่เราจะเดินไปข้างหน้า แล้วเจออะไรที่มันไม่ใช่ เราก็เฉยไว้ อย่าไปให้ค่ามัน อะไรที่ใช่เราก็ say yes say yes รับมาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเรา เปรียบเทียบกับฝนที่ตกอะค่ะ วันฝนที่ตกลงมา บางคนก็บอกว่าอุ๊ยกลัวฝนไม่น่าตกจัง มันเฉิดแฉะไม่อยากให้ฝนตก เกลียดฝน แต่บางคนพอเห็นฝนตกก็อุ๊ยชอบจังวันนี้ฝนตก เย็นสบายชุ่มฉ่ำ ได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงปลา เนี่ยเห็นไหมคะ คุณมองเห็นหรือยังว่าบางครั้งฝนตก แต่ก็มีคนทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ ชีวิตคุณก็เช่นเดียวกัน มันอยู่ที่คุณเลือกมองเลือกทำเลือกที่จะเป็น เลือกที่จะเห็น คุณเห็นอะไรล่ะ คุณเห็นอะไรล่ะ จงเลือกที่จะเห็นสิ่งที่คุณชอบเท่านั้น จงเลือกเห็นแต่สิ่งที่คุณต้องการในชีวิตของคุณเท่านั้น ต่อให้เหตุการณ์สถานการณ์อะไรเลวร้ายอะไรที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่คุณชอบเท่านั้นค่ะ ไม่เอาอีกแล้วชีวิตแบบนี้ คำนี้เปลี่ยนได้ด้วยโปรแกรม East Benda Me เท่านั้นค่ะ แล้วเจอกันในโปรแกรมนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้าคุณบอกกับตัวเอง ถ้าคุณมีคำถามกับตัวเองเหมือนครูดานิ แล้วคุณบอกกับตัวเองว่าฉันไม่เอาอีกแล้วชีวิตแบบนี้เหมือนครูดานิ เราจะเจอกันในคอร์ส East Benda Me ค่ะ คอร์สนี้ครูดานิสอนแบบสด สอนแบบเจอตัว แล้วรับแค่10คนเท่านั้น เพราะครูดานิต้องการโฟกัส10คนนี้ให้เขาได้ลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ได้สำเร็จ ให้เขาได้ลงมือทำจนเขาประสบความสำเร็จจนเขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ครูดานิตั้งเป้าหมายไว้แบบนั้นค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ East Benda Me ค่ะ